โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า King Legacy กันนะครับ ซึ่ง This King Legacy เนี่ยก็จะทำการอัปเดตสิ่งหนึ่งเข้ามาคือเป็นเว็บเว็บเขาดาวนั่นเองนะครับนะ อะไรเป็นอะไรมันเป็นอะไร เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นเว็บเขาดาวนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ผมอัดคลิปตอนอยู่ที่ สิบโมง สิบโมงห้าสิบสองนาทีนะครับนะก็เหลือเวลาอีกหนึ่งวันหกชั่วโมงก็มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ประมาณแบบ ไม่เย็นไม่ไม่บ่ายก็เย็นนะครับประมาณนั้นไม่ก็ตอนเช้าเช้าหน้าตอนแบบหลังเที่ยงอ่ะดูดูจากเวลาหน้าหน้าหลังเที่ยงพรุ่งนี้อะไร ก็ ถ้าอยากได้แล้วก็ผมก็จะแปะลิงก์เนี่ยไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็สามารถมาดูได้นะเออแบบมานั่งรอได้แบบเอาขนมเอาน้ำมากินรอดูหนังรออะไรก็ได้นะครับเออก็ถ้าถามว่าจะเหลี่ยมไหมผมไม่รู้ <laughs> แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเว็บจริงนะเพราะว่าเออเขาประกาศเอาไว้ Discord เลยนะครับเอาล่ะซึ่งตัวเว็บไซต์นะครับก็ไม่ใช่เว็บไซต์แบบว่าของปลอมมันไม่ของแท้นะครับอ่ะคือพี่เบคเขาก็โพสต์เอาไว้อย่างนี้ก็เออถ้าถ้าอัปเดตมันบิดก็ทักไปคุยกับแกเองนะครับผมไม่รู้เรื่องนะ <laughs> แต่ว่าอ่าอันนี้ก็ไม่ใช่เว็บลวงนะเป็นเว็บแท้นะครับนะนี่ ก็พี่เบคก็โพสต์เองเลยนะ